ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพจน์อัศววิรุณหการประธานกรรมการแผนกอักษรศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลและรองศาสตราจารย์ผ่องศรีจันทร์ห้าวกรรมการนำผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกอักษรศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาและกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อดังนี้ นางสาวชารีห้ามรัตนาพรผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชามานุษยวิทยาณมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียริเวอร์ไซด์สหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายธนพงษ์เมืองศิลปศาสตร์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญามหาบัณฑิตสาขาภาษาศาสตร์ณมหาวิทยาลัยเอดินบะระสหราชอาณาจักร เวลา